อืมนะครับ นะอืมสวเข่าทรุดหมายเรียกถึงบ้านเช้านี้ ดี เอส ไอ ส่งหมายเรียกถึงบ้านหก สมาชิกวุฒิสภาในคดีหัวเลือกตั้งสวระดับผู้สูงศักดิ์อืมนะ ไอคนที่บอกมันสูงศักดิ์เนี่ยนะครับ ดี เอส ไอ ระดับล่างเนี่ยเห็นได้ข่าวว่าไม่รอดรับหมายไปแล้ว ฮะ เออ อืมนะครับ เชือดหมอให้ทักษิณดูรายต่อไปราชทัณฑ์ นะครับเส้นชั้นสิบสี่นะครับรายงานข่าวจากสำนักข่าว พี ที ที วี ตอนนี้ก็แพทยสภาเชือดหมอให้ทักษิณดูก่อน รายต่อไปที่โดนเชือดก็คือราชทัณฑ์เดี๋ยวปปชก็ตามมาครับไม่ต้องห่วงครับ นะพอ พอหมอเขาเปิดทางแล้วผิดจริยธรรมคนต่อไปก็คือราชทัณฑ์ นะผู้บัญชาการอธิบดีหรืออะไรเดี๋ยวแม่ก็ลามมาเรื่อยๆก็ติดคุกกันหมดผมว่า อืม อืม แนวโน้มครับ อืม อิสลาเปิดชื่อสามหมอ นะครับนะอิสลาเขาเปิดแล้วครับก็ไม่สนใจครับ นะเว็บไซต์อิสลาก็เป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับข่าวเรื่องทุจริต อืมนะครับนะเนี่ยเขาเปิดชื่อแล้วนะ นะ อิสลาได้เปิดชื่อสามหมอโดนแพทยสภาลงมติลงโทษ นะครับอืมนะครับ นะหมอที่โดนก็มีหนึ่งหมอโรงพยาบาลราชทัณฑ์ นะนะชื่อรวมทิพย์นะนะครับชื่อรวมทิพย์นะไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายนะอันนี้ลงโทษตักเตือน เหตุเขียนใบส่งตัวล่วงหน้าอืมนะครับนะเขียนใบส่งตัวล่วงหน้านะไม่รู้ว่าตัวยังไม่มาเลยเขียนล่วงหน้าแล้วอะไรทำนองนี้ อีกสองคนคือพลตำรวจโทโสพลรัตน์ นะนะครับอ่าอันนี้ก็อ่านะพลตำรวจโทโสพลรัตน์นะครับอีกคนหนึ่งพลตำรวจโททวีสิน นะครับนะโดนพักใบญาติแต่ต้องรอเสนอที่ประชุมนายกที่ประชุมสภานายกพิเศษ นะครับก็คือสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีสาธารณสุขพิจารณาอีกครั้งหนึ่งด้านปปชเตรียมขอสำนวนประกอบการไต่สวนคดีเอื้อประโยชน์นะเห็นนะพอพอมีสำนวนแพทยสภาปุ๊บซวยแล้ว อ่านะครับซวยครับ นะซวยนะครับนี่รายงานข่าวจาก นะจากใครฮะสำนักข่าวอิสลา นะสำนักข่าวนี้ก็ที่แฉอินฟู อินฟูที่มีพี่ชายเป็น นักการเมืองอ่ะอินฟูอินฟูเนี่ยเนี่ยเขาก็แฉเรื่องอินฟูประวัติธุรกิจอะไรต่างเนี่ยนี่เนี่ยแหละเขาข้อมูลเขาของแท้ เขาของจริงอ่ะ อืม อืม ชิบหายแล้วนะ นะตามพรบเวชกรรมเนี่ยนะครับสองห้าสองห้าระบุให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขดำรงตำแหน่งสภานายกพิเศษแห่งแพทยสภา ปัจจุบันคือนายสมศักดิ์ อืม โดยส่วนใหญ่มักมีความเห็นตามมติของแพทยสภามาโดยตลอดก็ดูที่ว่านายสมศักดิ์ จะกล้าแหกโผ ช่วยหมอคดีทักษิณหรือเปล่าถ้าแหกโผไปสมศักดิ์ก็อาจจะไปไงเจอคุกเจอตารางหรือเจอจริยธรรมผมว่าสมศักดิ์จะเสี่ยงไหมนะ สมศักดิ์จะเสี่ยงช่วยนายใหญ่ไหมล่ะงานนี้ นะผมว่าสมศักดิ์ไม่กล้าเสี่ยงนะเขาบอกว่า สภานายกพิเศษมักมีความเห็นตามมติคณะกรรมการแพทยสภามาโดยตลอดอืมกล้าแย้งไหมล่ะ ผมว่าสมศักดิ์ไม่กล้าหรอกเสี่ยง นะเอ่อบอกว่าหมอไม่ผิดอย่างเงี้ย นะครับนะสมศักดิ์ก็ไม่ใช่หมอด้วยแล้วสมศักดิ์จะหมอจะรู้ได้ไงว่าวิกฤตไม่วิกฤตนะสมศักดิ์ถ้าทำไม่ผิดจบวิศวะนะ อืมพี่น้องว่าไงกล้าไหมล่ะ อืมนี่รายงานข่าวนะ อะไรดีๆก็พี่เดเขาจัดให้อืม อ่านะครับอืมนะครับ เออฝันค้างแจกเงินหมื่นอิงสั่งถอยอ่าก็คงไม่ได้แล้วมั้งตอนนี้ นะเออต้องเอาเงินไปทำอะไร แก้วิกฤตนะไอเกี่ยวกับเรื่องภาษีทำนะครับอืม นะฮะนะครับมีอะไรที่น่าสนใจฮะ อืม นะครับ อืมจากป่วยทิพย์สู่วิกฤตการเมืองโอ้สุทธิชัยหยุ่น นะครับพอแพทยสภาลงมติว่าป่วยทิพย์นะไม่ได้ป่วยวิกฤต นะครับคุณสุทธิชัยก็บอกว่ามันก็ลามมาวิกฤตการเมือง ก็ในเมื่อนายใหญ่อาจจะต้องกลับบ้านเก่าอืม จุกรู นายใหญ่อาจจะต้องกลับบ้านเก่าก็คือต้องกลับเรือนจำ นะครับเมื่อกลับเรือนจำแล้วก็ลำบากแล้วนายใหญ่ตกเป็นตัวประกันอยู่ในเรือนจำแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ลามการเมืองนะเพื่อไทยก็ระส่ำร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเจ้าของพรรคตัวจริงเนี่ย นะตามความเข้าใจของประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนก็คือนายใหญ่คือเจ้าของพรรคคือนายกตัวจริงตอนนี้นายกเราจะต้องอาจจะต้องเข้าสู่เรือนจำเนี่ย นะอำนาจต่อรองอะไรทางพรรคสีน้ำเงินก็จะมาแล้วก็เชื่อว่า อาจจะมีการเปลี่ยนนายกนายกคนใหม่ก็ชื่อว่าหนู ชื่อเสี่ยหนู จุกรูเสี่ยหนูจะมาอืม นะครับ นะเราก็จะมีนายกคนใหม่ผมเชื่อว่าน่าจะเชื่อเสี่ยหนูนะอืม นะครับอันนี้ก็ เล่าให้พี่น้องประชาชนได้ฟังกันนะว่าเดี๋ยวเราก็อาจจะมีนายกคนใหม่แล้วชอบไหมล่ะ ไม่ชอบมันก็ต้องคนนี้เราไม่มีใครหรอกเชื่อผมดิ นะนายกจากค่ายสีน้ำเงินอืม ส่วนค่ายแดงก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆเพราะทุกอย่างทุกอย่าง อืมอืม ไต่สวนโชว์คำสั่งศาลฎีกาไต่สวนปปชทักษิณ ไม่ได้จำคุกจริงหนึ่งปีนะครับนี่เขาก็เปิดเผยหมดนะคำส่งคำสั่งสำนักข่าวอิสราเขาข่าวน่าเชื่อถือได้ อืม นะครับ หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเพจจากคุณสรยุทธ์ บอกว่าอธิบดี ดี เอส ไอ ยืนยันเอง confirm เช้านี้ส่งหมายเรียกสวล็อตแรกมากกว่าหกคนให้เข้ามาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาคดี หัวเลือกสวอืมนะครับอธิบดียืนยันเองเลยครับ นะครับเออนะครับ อืมอืม นะครับ นะครับเรียกมาแล้วครับ นะครับขณะที่เว็บไซต์ Daily News นะเว็บไซต์ Daily News ได้รายงานว่าสวล็อตแรกซึ่งเป็นผู้สูงส่งสสวปากดีปากแจ๋ว ที่ ดี เอส ไอ เอาหมายไปส่ง เพื่อให้มา ชี้แจงเนี่ยนะ ประกอบไปด้วย ท่านสวอลงกตวรกีจุกรูรายแรกเลยครับผู้สูงส่งที่บอกว่าผมระดับสูง ดี เอส ไอ ระดับล่าง คนแรกเลยครับ นายอลงกตนะครับสวปากแจ๋วเนี่ยนะครับโดนหมายเรียกนะส่งไปที่ เขตคลองสานกรุงเทพคนต่อมาครับนะผู้สูงส่งคนที่สองคือนายโชคชัย นะอันนี้คนนะครับจอมทองนะต่อมานายจีรศักดิ์อืมนะครับนี่อันนี้แถวหลัก อืมนะครับนี่อันนี้แถวหลักสี่ต่อบุญอัดนะครับแถวประเวศนายพุทธิชาติอืมนะแถวแถวจตุจักรนะจันเกษมใกล้ๆบ้านผมคนสุดท้ายคือนายพิสูจน์ นะแถวแถวตลิ่งชันนะครับ ขณะที่นายลงกฎได้เปิดเผยกับทีมข่าวช่องสามว่าตนเองยังไม่ได้รับหมายเรียก นะครับ นะครับส่วนถ้ามีหมายจริงเราก็ต้องทำตามกฎหมาย นะครับอืม ถ้าทำผิดจริงขอให้ติดคุกอืมอืมนะครับ ถ้าทำผิดจริงนะก็ขอให้ติดคุกอ่ะ นะอยากให้ผู้สูงส่งทั้งหลายพวกปากแจ๋วเนี่ยอยากให้ติดคุกพี่น้องว่าไงล่ะเห็นด้วยไหม อืม นะครับผมนี่อยากให้พวกนี้ติดคุกจริงๆนะ อืมนะครับเนี่ยคนพวกนี้ปากดีทั้งหลายเนี่ยอยากให้ติดคุกครับ อืม เอ่อนะครับ เอ่อ อืม นะว่ากันมานะครับ อืม นะนะครับนะครับเริ่มแล้วกกตเริ่มแล้ว ดี เอส ไอ กกตนำหมายเรียกคดีหัวสวอืมนะครับทั้งกทมและหัวเมืองต่างจังหวัดรวมห้าสิบสามรายอุ้ย ตายหมู่เลยเนี่ยห้าสิบสามรายนี่ตายหมู่เลยนะสวเนี่ย ผู้สูงส่งทั้งหลายเนี่ยห้าสิบสามรายให้เข้าชี้แจงข้อกล่าวหา ตามพรปสวหกหนึ่งหลังจาก หลังหลักฐานเส้นทางเงินกระบวนการหัวชัดเจนโอ้โห โอ้โหมันเจ็บนะ ขอยืมคำพูดของกัญชัยหน่อยอุ้ยตายแล้ว กัญชัยนี่มันพูดอะไรของมันก็ไม่รู้อืมนะครับมาเช้าก็ยังคุยกันอยู่นะ อุ้ยตายแล้ว นะเส้นทางเงินเส้นทางหัวชัดเจนอุ้ยตาย อุ้ยตายแล้ว ตายแล้วเส้นทางเงินเส้นทางหัวชัดเจนอุ้ยตาย พยานสำคัญซัดทอดอุ้ยตายแล้วครับ อุ้ยตาย เส้นเงินก็ชัดเส้นหัวก็ชัดพยานก็ซัดทอดอุ้ยตาย คาดว่าจะโดนออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาทั้ง ดี เอส ไอ และกกต ร้อยร้อยคน หลังจากนั้นยื่นเพิกถอนสิทธิ์ต่อศาลฎีกานะครับเมื่อห้าสิบเจ็ดนาทีนี่เดลินิวนะโอ้โห จริงเท็จยังไงกูไม่รู้หรอกกูดูจากเดลินิวมีอะไรไปฟ้องเดลินิวแล้วกันอุ้ยตาย เส้นเงินก็ชัดเส้นหัวก็ชัด แถมยังโดนซัดทอดจากพวกเดียวกันด้วยอุ้ยตาย อุ้ยตายแล้ว จุกรูตายแล้วเออหลักฐานชัดอีกแล้ว ตายผู้สูงส่ง นะกินเบียร์กินเหล้ากันไม่เมาเลยพวกมึงเอ้ย ตายแล้วปากดีกันดีนะ เรามันผู้สูงส่งอืมนะผู้สูงส่งนะแต่ถ้ามึงโดนคดีหัวก็ ขอถ้ามุตทำผิดจริงนะขอให้แม่งติดคุกกันให้หมดเลยร้อยกว่าคนเนี่ยติดคุกให้หมด นะมึงจะมาเป็นไอเขาเรียกอะไรตัวแทนประชาชนแต่มึงเสือกไปไงหัว ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ถ้าไอ้พวกสวสูงส่งพวกนี้คือถ้าแม่งทำผิดจริงหัว สิบเดือนที่ผ่านมามันกินเงินเดือนจากประชาชนไปเดือนละแสนกว่าขอให้มันติดคุก และมีอันเป็นไปในสามวันสิบวันสาธุชิบหายเถอะขอให้แม่งชิบหาย ถ้ามันทำผิดจริงนะถ้าไม่ทำผิดจริงก็ไม่เป็นไรถ้าทำผิดจริงนะขอให้มันติดคุกติดตารางและอย่าลืมนะเองต้องเอาเงินมาคืนนะครับ สิบเดือนมันเป็นกันมาแล้วสิบเดือนน่ะเดือนละแสนกว่า นะเอ่อพวกมึงเอาเงินมาคืนนะแต่ละคนก็ขายหมูบ้าง ขายอ่าขายผักบ้างอะไรต่างๆแล้วอยู่ดีๆมึงก็กลายมาเป็นสวกันยังไงวะกูงงไปหมดเลย เอาเงินพวกกูไปเนี่ย นะครับเนี่ยแล้วก็จะมีพวกสสสวเนี่ยพวกมึงก็จะสร้างอาคารจอดรถ สี่พันหกร้อย ล้าน พวกมึงไม่ได้เห็นหัวพวกกูเลยไม่เห็นหัวประชาชนเลย ตายแล้ว อุ้ยตาย ขอยืมคำพูดของกรรชัยหน่อยนะอุ้ยตายแล้ว หลักฐานชัดอีกแล้วเออ จุกรู เออ โอ้ย ดีใจยังเลยเนี่ยครับเก้านาทีที่ผ่านมาเรื่องเล่าเช้านี้นะครับกกต.อนุมัติหมายเรียกสวแล้วล็อตแรกมากกว่าหกคน โอ้ยขอถ้าทำผิดจริงขอให้มีอันเป็นไป นะไม่รู้มีใครผูกคอเสียชีวิตไปบ้างหรือยังเนี่ยบางคนนี่กลัวความผิดไม่แน่นะมันอาจจะไปกระโดดสะพานก็ได้นะหรือไม่ก็ผูกคอนะนะอย่าลืมนะสวสีน้ำเงินนะอย่าลืมซัดทอดหัวหน้าพรรคด้วยนะ เอออย่าลืมซัดทอดหัวหน้าพรรคด้วยพอมึงโดนแล้วมึงก็ไม่รอดนะมึงซัดทอดหัวหน้าพรรคเขาจะได้กันพวกมึงไว้เป็นพยานนะหัวหน้าพรรค แล้วก็มันมีหัวหน้าพรรคกับเจ้าของพรรคอืมนะพรรคการเมืองและฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขาจะมีอย่างนะหัวหน้าพรรค ก็เป็นนอมินีของเจ้าของพรรค คือพรรคใหญ่ๆในรัฐบาลมันจะมีเขาเรียกตำแหน่งหัวหน้าพรรคก็คือนอมินี อาจจะเป็นคนใกล้ชิดของเจ้าของพรรคและเจ้าของพรรคจะอยู่เบื้องหลัง ยังไงไง อย่าลืมนะไอ้พวกสว สูงส่งทั้งหลายมึงซัดทอด หัวหน้าพรรคด้วยหัวหน้าพรรคที่ดูแลมึงอะ แล้วก็ซัดทอดเจ้าของพรรคด้วย เจ้าของพรรคเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคแต่เป็นเจ้าของจุกรู เห็นด้วยไหมครับพี่น้องครับ นะใครเห็นด้วยกับอาจารย์เดก็บอกมานะครับช่วยกันนะฮะ อืมอ่านะครับ อืม นะครับสวผู้สูงส่งจะหนีไหมครับอาจารย์ไม่รู้ไม่แน่อะไรพวกนี้แม่งนะแต่ผมว่าตอนนี้แม่งเต้นใหญ่แล้วนายยงนายใหญ่ก็จะไม่รอดอ่าไอ้สวหัวแม่งก็จะไม่รอดไอ้ผู้สูงส่งปากดีแม่งก็เป็นไง ก็เป็นไง โอ้ยนะครับอืม นะครับมีอะไรบ้างครับ อืม อืมนะครับนะ เออ นะครับแพทองธาร นะครับลิซ่าย้อนลิซ่าสสพรรคประชาชนย้อนคำพูดแพทองธารลั่นเองกลางสภา ให้ยอมรับผลสอบแพทยสภากรณีชั้นสิบสี่ หวังนายกรักษาคำพูดไม่ใช้ไม่ใช้อำนาจแทรกแซงรัฐมนตรีสาธารณสุขยับยั้งเรื่อง นะครับ นางสาวภัคมลหนุนอนันต์รองโฆษกพรรคประชาชนบอกว่า อย่าอย่าอย่ากลืนน้ำลายตัวเองนายกอิง เคยลั่นกลางสภาให้ยอมรับผลสอบแพทยสภาวันนี้แพทยสภามีผลสอบมาแล้วอย่าแทรกแซงสมศักดิ์รัฐมนตรี สาธารณสุข นะครับอืมนะครับนะอันนี้ก็คำพูดของนี่นะครับ นะลิซ่าสสครับเคยถามอิงอิงบอกว่า ให้ยอมรับผลสอบของแพทยสภากรณีนักโทษชั้นสิบสี่ นะดังนั้นเขาบอกมาแล้วว่าไม่ได้ป่วยวิกฤตมันก็จบแล้ว มันจบแล้วนาย จรรยาบรรณนักการเมืองมีไหมไม่มีแล้วครับ นะเออนะครับมีแต่ผลประโยชน์ อืม นะครับเสรีพิสุทธิ์ขอพูดหลังแพทยสภาฟันหมอช่วยทักษิณอ๋อมาแล้วครับกระทืบซ้ำครับพี่เสรีครับ นะก็นายใหญ่บอกจะให้เป็นรองนายกก็ไม่ให้เห็นเป็นเลย ก็ปล่อยให้พี่เสรีผมก็นั่งรออยู่นั่นแหละ ตอนนี้ก็พี่เสรีแกก็จะมาแฉแล้วหลังจากแพทยสภาฮะ คือตอนนี้ก็มีแต่คนจะกระทืบซ้ำคือสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่น่ารักมากเวลาใครพลาดใครอะไรต่างๆสังเกตไปออกรายการดังๆเสร็จจะมีคนคอยกระทืบซ้ำซ้ำเติมคือสังคมเป็นสังคมที่ดีมากครับสังคมไทย พอใครพลาดกระทืบซ้ำเป็นสังคมที่ดีน่าอยู่เมืองไทย เพราะตอนนี้ก็เดี๋ยวก็จะมาแล้วครับทีมกระทืบซ้ำนายใหญ่มาครับ เพราะนั้นอย่าพลาดมึงพลาดเมื่อไหร่สังคมไทยโดยเฉพาะโซเชียลนี่มึงกระทืบกันอย่างเดียว ไม่ยั้งตีเลยบางทีตายไปแล้วยังกระทืบไม่หยุด นะครับเออเป็นสังคมที่น่ารักอืม นะครับสวผู้สูงศักดิ์ไม่รอดอืม ได้รับหมายเป็นคนแรกเลย คดีฮั้วเลือกตั้ง ดี เอส ไอ ไล่แปะหมายนะเชิญตัวมาสอบสวนยินดีครับ นะผิดจริงก็ขอให้แม่งติดคุกอืมนะครับเอ่อขอให้ติดคุกนานๆไอ้พวกสวพวกเนี้ย ถ้าทำผิดนะไม่ผิดก็แล้วไป อืมดีไหมครับจุกรู ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับอืมเยอะๆนะ ฟังแล้วเพลินดีแล้วพอรู้ว่าสวพวกนี้ต้องติดคุกนะอืม อืม นะครับไม่รู้ตอนนี้ คุณทักษิณจะต้องเข้าโรงพยาบาลหรือเปล่าพอรู้ผลแพทยสภาว่าไม่ได้ป่วยวิกฤตเนี่ยอาจต้องรีบผ่าตัดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอืมอ่า จุกรูครับ อืม ดักเปิดขั้นตอนลงโทษสามหมอเฉลยแล้วทำไมยังเปิดเผยชื่อไม่ได้ นะหมอสมิธกรรมการสภาเปิดขั้นตอนลงโทษสามหมอแต่ปรากฏว่าอะไร นะครับ อิสลาเขาเปิดแล้วเขาไม่สนใจหรอกครับ นะครับหมอจะไปฟ้องอิสลาเขาก็ไม่กลัวครับเขาถือว่าเป็นประโยชน์สาธารณะ อืม หนักแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้ลำบากนะ เออ อืม โอ้ยตายอย่างเขียดครับ นี่นะเดี๋ยวนี้สำนักข่าวเต็มไปหมดครับนะนะครับนี่นะครับกกตออกหมายเรียกคดีหัวเลือกสวแล้วอืมเห็นนะบานเลยอ่ะ อืม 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 เนี่ยครับ นะเป็นข่าวดีนะ อืม ข่าวดีที่เป็นสิริมงคลกับประเทศชาติคือ กกตและ ดี เอส ไอ ได้ออกหมายเรียกสวผู้สูงศักดิ์ปากดีแล้ว กรณีถูกกล่าวหาหัวเลือกตั้ง อืม อืมถือเป็นข่าวที่เป็นสิริมงคลมากเลยนะ นะนะครับ อืม อืม นะครับเออ ดีมากข่าวแบบนี้เป็นสิริมงคล นะครับ นะเป็นข่าวที่แบบทำให้พี่น้องประชาชนแบบอารมณ์ดีอ่ะ ฟังแล้วสบายใจผมฟังนะ ไอ้พวกนี้โดนเรียกโดนอะไรพวกหัวเนี่ย คือเป็นไง จะเป็นผู้แทนประชาชนกลับไปไหนกลับไปหัว อืม อืม เป็นข่าวที่ดีมากครับ อยากให้มันติดคุกอืม อืม อืม จริงครับ หมากัดอย่ากัดตอบ เพราะจะทำให้มีหมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว อ๋อครับอืมนะครับดีครับดีเลยครับ โอ้ย นะครับอืมเขาถ่ายภาพเลยไปปิดหมายที่ไหนบ้างโอ้โห อืม นะคนดีใจกันเลยวันนี้โอ้โห อารมณ์ดีเลยอ่ะอืม นะเป็นข่าวดีมากนะสวปากดีผู้สูงศักดิ์โดนเรียกโอ้ยดีมากเลย เป็นข่าวที่เป็นอ่า อืมดีครับดีมากครับข่าวดีไหมดีไหมครับพี่น้องครับ ถือเป็นข่าวที่ดีและฟังแล้วสบายใจนะ อืม อยากให้ซัดทอดหัวหน้าพรรคด้วยนะ นะว่าหัวหน้าพรรคคนไหนที่ให้เงินมาห้าร้อยล้านน่ะซัดทอดเลย อยากให้ซัดทอดนะ อืม นะครับ ซัดทอดด้วยนะครับ อืมว่าใครให้เงินมาห้าร้อยล้าน นะแล้วก็พวกใครบ้างที่อยู่อำนาจเจริญอะไรต่างๆนะอยากให้ซัดทอดนะครับอืม อืม อืม นะครับนะพี่น้องเป็นไงอารมณ์ดีกันเลยนะ พากันติดคุกให้หมดเลยครับดีมากเลยครับเป็นข่าวดีวันนี้สบายกินข้าวกินปลาอารมณ์ดี นะอืม จุกรูนะครับโอ้โห อืมอืม นะครับ ทำผิดจริงขอให้ติดคุกปากนั้นอู้ทั่วภาวนาขอให้ติดคุกอืมนะเออพวกเนี้ย มันไม่ควรเป็นสวตั้งแต่แรกดูคุณสมบัติมันนี่ อืม ไม่ควรเป็นเลยพวกเนี้ย นะอืม อยากให้แม่งติดคุกไปต้องเงินต้องคืนนะเงินไปสิบเดือนอ่ะเดือนละแสนกว่าอะไรต่างๆต้องเงินตำแหน่งเงินตำแหน่งเงินเดือนอะไรผู้ช่วยสวอะไรต้องคืนหมดนะเออต้องคืนหมด นะคืนหลวงหมดเพราะมึงเอาเงินหลวงไปใช้มึงไม่ควรสมควรจะเป็นสวมึงหัวกันน่ะ เออดีใจจังขอให้ติดคุกอืม นะเรือนจำเตรียมล้างเลยนะแล้วก็พอมันติดคุกพอมันป่วยปุ๊บเนี่ย ไม่ต้องส่งไปโรงพยาบาลตำรวจรักษาตามมีตามเกิดไปเลยนะอืมนะครับอืมรักษาไปเลยแต่ฉีดยาจะฉีดยาผิดนะเดี๋ยวเอาเลือดผิดคุกไปมันตายไปยุ่งเลยนะอืมนะฮะอืม โอ้ยข่าวดีจริงๆเลย ไม่เคยเห็นมีข่าวอะไรที่เป็นสิริมงคลกับประเทศชาติเลยนะวันนี้ฟังข่าวแล้วมันแบบอารมณ์ดีอ่ะอืมจุกรู วันมงคลฟ้าผ่าอืมดีมากเลยนะครับอืม แล้วเมื่อวานนี้ทักษิณก็ศาลไม่อนุญาตให้ไปต่างประเทศนะ นะครับนะเพราะเป็นเรื่องส่วนตัว ผมว่าศาลท่านต้องมองนะเดี๋ยวก็ขออนุญาตไปต่างประเทศช่วงนี้ช่วงที่มีผลแพทยสภาเนี่ย ศาลท่านก็กลัวว่าไปแล้วอาจจะไม่กลับมั้งสิบเจ็ดปีเจอกันคราวที่แล้วขอขออนุญาตไปต่างประเทศไปโอลิมปิกโอ้โหไปตั้งสิบเจ็ดปีกว่าจะกลับมาศาลบอกอุ้ยรอไม่ไหว นะจำเลยไปนานจังอย่าไปเลยคราวที่แล้วไปมาโอ้โห สิบเจ็ดปีเพิ่งกลับมานะคุณทักษิณนะแกไปนาน ไม่รู้ทำไมไปเนาะ ไปทำอะไรตั้งสิบเจ็ดปีอ่ะโอ้โหนานนะกว่าจะกลับมา อืมนะครับ อืมมีอะไรบ้างครับจุกรูกันเลยวันนี้นะ อืม เออ อืมผลสำรวจคนไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกชีวิตแย่ลงมากๆในยุคนี้ ไม่อยากแต่งงานมีลูกข้าวของแพง จนไม่มีเงินเหลือเหลือกินเหลือใช้ อันนี้เป็นผลสำรวจนะ อืม ผลสำรวจของซุปเปอร์โพลนะครับพบว่าคนไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกแย่ ชีวิตแย่มากในยุครัฐบาลนี้ ค่าครองชีพสูงรายได้ไม่พอใช้ภาระที่ต้องแบกหนัก หมดหวังกับอนาคตอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะกับชีวิตคู่ไม่อยากแต่งงานไม่อยากมีลูกและมองว่าแค่ดูแลตัวเองให้รอดก็เหนื่อยแล้ว และไม่อยากให้ลูกต้องมาเกิดในสังคมที่ไม่มีความมั่นคงคือยุครัฐบาลชุดนี้ในยุคแย่ นะครับอันนี้เป็นผลสำรวจจากซุปเปอร์โพลล่าสุด พี่น้องว่าไง รู้สึกหมดหวังแย่ในยุคนี้ชีวิตแย่สิ้นหวัง นะครับไม่ไม่ไม่เห็นอนาคตเลยยุคปัจจุบัน ค่าครองชีพสูงรายได้ไม่พอใช้ภาระหนี้ที่ต้องแบก ทำให้รู้สึกหมดหวังกับอนาคต อืมนะ นะไม่อยากแต่งงานไม่อยากมีลูก เออ แค่ดูแลตัวเองก็เหนื่อยแล้วไม่อยากให้ลูกต้องเกิดในสังคมที่ไม่มีความมั่นคงอะไรเลยหมดหวังนี่นะครับอันนี้คือผลสำรวจที่เขาสำรวจประชาชนนะ พี่เดไม่ได้พูดเองนะ นี่คือผลสำรวจนะครับนะครับฟังแล้วเป็นไงนะ อือหือ อืม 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 นะครับฟังแล้วแบบโอ้โหมันไม่รู้พูดยังไง ฮะ เออ